ย้อนกลับไป ถึงความกตัญญูของพระสารีบุตร เขาใส่ อาหารแค่ทัพพีเดียว พระราธะเนี่ยเคยใส่อาหารแค่ทัพพีเดียวสมัยตอนเป็นโยม แก่แล้วมาอยู่วัดไม่มีใครบวชให้ว่าคนแก่เนี่ยจะพูดยากว่ายาก แต่พระสารีบุตรเห็นว่าอ๋อเขาเคยมีบุญคุณกับเรา ใส่อาหาร ใส่บาตรเราหนึ่งทัพพี นั้นจะบวชให้พอบวชให้เป็นคนแก่ที่ว่าง่ายบอกสอนอะไรก็เอาหมดเลย พระพุทธเจ้าถามว่า สัทธิวิหาริกของเธอว่าง่ายไหม ง่ายมากพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าหากว่าจะมีสัทธิวิหาริกของเธอเนี่ยลูกศิษย์ของเธออย่างเนี้ย เธอจะรับได้ประมาณเท่าไหร่ รับไม่อั้น <laughs> ไม่มีประมาณ อืมพระราธะ แล้วก็บรรลุอรหันต์ด้วยนะ พระสารีบุตรบอกยังไงก็ครับ บอกยังไงเอ้าครับ ไม่คิดว่าตัวเองแก่นะไม่คิดว่าสาพระสารีบุตรเนี่ยเป็นหนุ่ม เป็นอายุน้อยกว่าตนนะ เพราะให้เป็นครูอาจารย์ เป็นอุปัชฌาย์ รับตลอด ชี้อะไรทำตามชี้อะไรทำตาม บรรลุอรหันต์ ก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า ขึ้นชื่อว่ามารมีประมาณเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นั่นคือมาร ขันธ์ห้าเป็นมาร มารู้แจ้งขันธ์ห้าก็รู้แจ้งมาร ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ รู้แจ้งขันธ์ห้ารู้แจ้งทุกข์ ขันธ์ห้าคือกรรมเก่า รู้แจ้งขันธ์ห้าก็รู้แจ้งกรรม รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงจึงเป็นทุกข์ เป็นสิ่งที่ไม่เป็นอยู่จริง เป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงเป็นทุกขังคือมันแปรเปลี่ยน อนัตตาคือไม่ใช่ของตัวตน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเป็นของตัวของตน เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเป็นธรรมดาของประชุมมาของสลายออกไปเนี่ย ถ้าเห็นตามความเป็นจริงกับของเกิดของดับ ที่ประชุมมาสลายออกไปเนี่ยเป็นสภาวะที่ไม่เที่ยงแสดงว่าเห็นทุกข์ละ เห็นทุกข์ สภาวะใดที่ไม่เที่ยงนั่นแหละสภาวะทุกข์ ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ คือการหลงไหลเพลิดเพลินสำคัญมั่นหมายเกาะเกี่ยวไว้มาเป็นของตน เกาะเกี่ยวของไม่เที่ยงของเสื่อมมาเป็นของตน ถ้าจะดับทุกข์ถ้าจะพ้นทุกข์ ก็ละอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ที่จะไปเพลิดเพลินที่จะไปหลงไหล ไม่เอามาเป็นของตน กับของเสื่อมๆนั้น กับของแปรเปลี่ยนกับของที่มันไม่เที่ยงนะ ไม่สำคัญมั่นหมายมาเป็นของตน ละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเพิกถอนออกก็พ้นจากทุกข์ ขณะนั้นเลย เขาเรียกว่านิโรธดับทุกข์ แต่อัตภาพนี้มันยังมีอยู่ยังเหลืออยู่ ยังดำเนินอยู่ เพราะมี มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีขันธ์ห้ามีกองทุกข์มีของไม่เที่ยงอยู่ เพราะมีเหตุปัจจัยให้เกิดมาแปรเปลี่ยน รอการแตกสลาย เพราะมันยึดไม่ได้ลังเอาไว้ไม่อยู่ กับสิ่งที่มันไม่เที่ยงเนี่ย มันแปรเปลี่ยนไปดับ เห็นตามความเป็นจริงแล้ว ก็ดูแลบริหารจัดการ อำนวยความสะดวกให้อัตภาพที่ยังเหลืออยู่ ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีสติเข้าไปเห็นการเกิดดับอยู่บ่อยๆบ่อยๆมีสมาธิ ตั้งมั่น ที่ปราศจากการเบียดเบียน แล้วอยู่ บริหารจัดการแบบเรียบๆง่ายๆอยู่รอการแตกสลาย รอการดับรอการพลัดพราก เพราะอัตภาพนี้ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามเหตุตามปัจจัย